ไดพ่อฝันบ่
มือ
คือบ่เขียนแยกบนแยกล่างบัดว่าอีกที่บานี่แยกให้เยอะดิล่ะ
ฝันอยู่
ฝันว่าจังใดพ่อ
ฝันว่า มื้อไปซ่อมไก่สสูถือว่า
อืม
เขาว่า ซ่อมซื่อๆบ่ลงเงินอยู่บ่ลงอยู่แล้วจักร้อยสองร้อย
อืม
เพราะหมอหนึ่งตอกขึ้นเออของเฮาตัวน้อยของเฮาเลย
มีแต่ข่อยนี่เราบ่ได้แยก
เออ มานี่เอาใส่น่ะ ยกแรกยกสองมาบักฮาตีคุ้มตาเดี๋ยวบินปื้อแล้วตัวนั้น
ได้
สู้ว่าลง200สู้เอาเงิน200ไม่ขุดตัวสนอ
ฝันบ่นี่พ่อ
ฝันเหรอชนะอยู่นั่น
ฝัน
ต่องวดนี่แหล้วต่อมังบอกเลขแล้วนะฝันหล่นนะ
พ่อปีศาจฝัน
ค่ะ
ไก่ไก่คุณพ่อนี่ชนะเขา
เบ้าความฝันสู่ฟังเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น ห้องผู้ใด
นี่ในกระเป๋าพี่ดอก
ของพ่อ ละ เดี๋ยวก่อนพ่อ
คนละกระเป๋าคนละกระเป๋า
ห้องผมอยู่ไสบุญ
ของพ่อบ่
บอของ
อย่าเฝ้ารับพ่ออย่าเฝ้ารับ
แม่นี่เหรอ
จ้าอย่าเฝ้ารับ
แม่นี่เหรอ
แป๊บหนึ่ง
เบิ่งกล้องอันนั้นมาเด้อแล้วมานี่เลย
บ้าน
ขอ10 นาที
ไปทำงานก่อน
บ่รับดอกบ่รับดอก
จ้ะ
สิว่าปิดไว้นะ
เห็นอีพ่อฟ้าวคักฟ้าวแน่
รถตกตะลุ
เนาะ
เมื่อวานนัดกันแล้วก็พ่อเด้อ
ที่แรกคือนัดกันวันที่28สันดิ
บ่แม่น เมื่อยอ่ะไปนวดอยู่ล่ะพ่อได้นวดแล้วแล้วอยู่ไสล่ะ
อ๋อ
ประเทศรถซั่นนะว่า
ค่ะ
เนาะ
ว่าแต่ FC เพิ่นรวยก็ดีใจเนาะพ่อเนาะ
ความดีไม่มีขายเขายังว่าอยู่
อืม
ความตายไม่มีคนถามหา ความจนไม่มีใครอยากพบเจอคุณเนาะ
ค่ะ ความดีอยากได้ต้องเฮ็ดเอง
เฮ็ดเอง
คำคมมันนี่อีหยังก็พ่อฝันว่าติ
เออ <laughs> เฮ็ดเองคันทำความดีมันสิได้ไปเรื่อยๆแล้วว่าโชคก็สิมาวาสนาก็สิ
แต่เลขอีพ่อนี่ส่วนมากมีแต่สามตัวตรงๆแม่นบ่น่ะ
แม่น
แม่น
งวด979บ่
เออ งวดก่อนก็ อันมันออกอัน งวดที่แรกเนาะ
ค่ะ
ก็ได้979ก็ อัน0อัน079อีกกันเด้
ค่ะ
งวดแรกกัน
คันมาสามตัวนี่ส่วนมากตรงเลยบ่มีโตดเนาะพ่อเนาะ
แม่นเป๊ะโลดว่าซั่น เป็นจังได๋ มันตรงธรรมดาในงวดว่าหั่น
อืม
ตรงแบบ
แบบไหน
อาจารย์ได้ก็สั่ง บ่ได้ฟันว่า6อยู่หลักร้อย
ค่ะ
9อยู่หลักสิบ
ค่ะ
1กับ0อยู่หลักหน่วยบัดน่ะมีบ่อาจารย์ฟันแบบนี้
มีผู้เดียวใน
บ่มี
มีพ่อปรีชาผู้เดียวเท่านั้น
มีผู้เดียวอยู่ในประเทศไทย
แม่น
<laughs> บอกง่ายๆหลอนๆๆเพิ่นจันว่าไปเปิดเบิ่งแล้วว่าจังมาบอกเพิ่นมาแม่นคักแล้วว่าซั่น
อันนี้แม่น
ปานเปิดแท่งเตี้ย
<laughs> บ่ล่ะสูตรอุบลเนี่ยซั่นว่าสูตรอุบลซั่นดอก
ค่ะ
<laughs> เว้าหลอนสิล่ะ
อันนี้อีพ่อเราเว้าอีหลีเนาะ
คันบ่หลอนบ่คัก
เอาร้อนๆปานบักกอกให้บักกอกกุละติพอ
แม่นแม่นวดยังเว้าคักสอแล้วก็สอ <laughs> เอาสอรถซั่นดอกบ่ได้เว้าตัวเก่าล่ะซั่นดอกสอกได้ข้อยก็ว่าคือเก่าล่ะ <laughs> เก่าอยู่หลักสิบคือเก่าล่ะ
ในกล่องกันนะ
เออ คักบ่คักกัน ยามเช้าเขารถสิบล้อมาจอดอยู่หน้าบ้านจึงพึ่งอยู่ ซัวรถสิบล้อมันหยังพ่อใหญ่บ่เห็นบ่เก่าเต็มรถอยู่ซั่นเราไปยังละเก่า
อืม
เอาไว้ถมเสากิโลหลักที่10อยู่พุ่นล่ะแปลกรุงเทพพุ่นนะ รถเดียวมันสิอยู่บ่ล่ะว่าเลยย้อนไปเนาะ โอ้ยบ่ต้องกลับมาดอกพ่อรถเดียวก็อยู่ขี่มีว่าซั่นบ่ติงเลยซั่นเนาะเขาว่าเนาะ ฟังเถอะ
ฝันบ่พ่อ
ฝันตัว ฝันจนว่าบ่ให้กลับพุ่น
ว่ามันเลี้ยงจริง
กลับมาอยู่บ่บ่เอาไปรถซั่นน่ะถมแล้วแล้วเลยรถแบ่งได้ซั่น
เราพูดเรื่องที่งวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมา
อืม
บอกสู่ฟัง
เว้าสู่ฟังมันเป็นจังซั่น
เราสู่ฟัง
สายนี่ยังใหม่อยู่แม่นบ่พ่อ
เออ
ดังเขาอยู่หั่นล่ะติ
นี่เดียว ดังเยี่ยมสิล่ะ
นั่งรับปูก็ยอข้างอยู่พร้อมนั้น
อืม
ยอข้างวางเด้9190 9190นี่ยอข้างอยู่เนี่ย
ผู้ยอค่ะ
อืม
อยากให้มันเป็นคือบางหันมันสิเป็นบ่ซั่นเนาะ ปูมายออีกเด้อเพิ่นจนว่าเนาะ นี่ว่าฟังมึงวันที่28มันสิมาหมุนมาจะไดมันสมองมันสิหมุนมาจั่งใด
ออก แต่
อ๋อ
สิมายอบ่
ว่าเฮานัดกันที่สิฟันน่ะก็คือวันที่28แม่นบ่พ่อ
แม่นแม่น
อยากได้ตัวเดียวเม็ดเดียว
เออตัวเดียวหางเดียวคือเก่าเนาะ
ผู้ใดงบหน่อย
แม่นให้
อันนี้ให้คนงบหลายเพิ่นไป
เออ มันสิได้หลักสิบหลักหน่วยพร้อมยืนเทอเลอท่ารถมัน
โอ้สิเว้าคือเก่าเลย
<laughs> คือเก่าเด้อ
หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย
แม่น
สิฟันให้คือเก่าเลย
คือเก่า
เบิ่งมันสิเป๊ะอีกบ่นะพ่อ
อันนี้
บ่ถือก็ธรรมดาเป็นแนวทางของหวย
จ้า
เอาไปก่อนเนาะ
รัฐบาลไม่แนะนำให้เล่นการพนัน
จ้า
ชุดนี้เอาไป
เอาไปรวยคือเก่าเด้อ
น้ำจิ้มก่อนเนาะเอาไปด้วยคือเก่า
แม่นอยู่
แต่ว่าขันสิพันให้คือวันที่28
ครับ เพราะว่า พอให้แล้วเฝ้าไปซื้อรถอย่าให้ดันกันเจ้ามือกับคนขายเนี่ย เดี๋ยวเขาจะว่าผมมาขายเลขอันเลขหวยดังอาจารย์ดังเหมือนว่าล่ะ
อืม จ้า
ให้เครื่องข่าวบ่ <laughs> ให้ 50% บ่ 70% บ่นี่ดันกันอยู่เอาไปเอามาบ่ซื้อหัวหานดอก สิได้เงินเรียกบ่ได้จักคน
จ้า
แม่นว่าซั่น
มันปวดแขน
มันสิเสียใจมันเนาะ
ค่ะ
บ่ให้คนเสียใจ ข้อยอยากให้อยู่แต่ว่ามันให้บ่ได้ ข้อยย้านหมดเจ้าซื้อบ่ได้คือว่าหั่นนั่นนะว่า เขาปฏิเสธได้
อืม
เลขดังพ่อบ่ได้ดอก91กับ90เนินหาซื้อไสก็บ่มีดอกเนี่ยเว้าคมเดียวเขาน่ะ
ค่ะ
แม่นบ่ซั่น
ค่ะ
เจ้าพ่อก็บ่ได้ซื้อเลย เขาก็บ่ขายให้ สองตัว คันสามตัวเส้นให้ไว้เป็นหยัง ดีตัวมันมาออกสามตัวเนาะ ซุ่มซื้อได้เขาเจ้าก็ได้อยู่ผู้ละ400,000 500,000
ถอยมาใหม่เลยบ่พ่ออยู่สนใจอันอยู่ข้อนี่แล้วเนาะ
อันนี้ถอยมาใหม่นี่
พาดเหลี่ยมท้องเลยบ่พอ
เพราะว่าแต่บ่เคยเห็นเราใส่เด้
องค์นี้ถอยมาใหม่เนี่ย
แม่น
อันนี้สั่ง
โอ
จาก
เด้
้
หมองมันเลยเนี่ยกรุงเทพรถเนี่ย
จ้ะ สามตัวแตกเนาะ
มันเข้มคักอีพุ่นคมคักเลย
ค่ะ
เป็นของแท้เนาะ
อ๋อพอปีซ่าสามตัวแตก
สามตัวแตกข้อเหลี่ยมเมาเมาเลยวะ
ถูก690จนได้ใส่ซอย
มีอยู่3เส้นมันเอาใส่ผ้าเบิด
อ๋อเหลี่ยมทอง
ยายนั่นสิขออยู่องค์หนึ่งสิให้เพิ่นอยู่
ค่ะ
<laughs> แต่ว่าบูชามาองค์ละ 2,000 ของแท้บ่ของปลอมบ่ได้ซื้อน้ำตลาดเด้บูชามาโดยเฉพาะเด้
อยู่ที่ใจเฮาจะอ้อมดอก
แม่นนี่นะ
น้ำละเนาะพ่อเนาะ
วันละครั้งแหละครับนี่
เอาเรื่องเลขนี่ปู่เพิ่นมาเข้าฝันอีกบ่พ่อ
ก็ยังคือเก่าหั่นล่ะ
แต่มิตรบอกเพิ่นเมื่อนจุดธูปขอมันบ่
มันจบแล้วล่ะจบที่ว่าหานี่ ไปอยู่ไสคันบ่เสียไปซื้อหนังสือมาเปิดเบิ่งเด้อ
บ่แล้วเสียพ่อนี่แล้ว
วง หาตัวนั้น หาตัวเดียวเนี่ยวงไว้แล้ววันนั้น
คันบ่เสียก็มีสิ
นั่งในหนังสือน่ะ เด่นหาตัวเดียวน่ะหนังสือก็ได้
ถูกน้ำพอล่ะเนาะ
นอกจากว่า เขาสิล็อกหวยพ่อใหญ่ปรีชา
สัญจรพ่อ
ล็อกให้มันล็อกใส่หา41รถ <laughs>
<laughs> มันสิล็อกบ่พ่อ
แม่น บริษัทจนอำนาจเจริญเนี่ย
ชัยนาทจ้ะ
ใช่นาทบ่
ชัยนาทจ้ะ
ล็อกก็มาล็อกใส่ตัวนี้รถเด้อจะไปใส่ตัวอื่น
ใส่ตัวใดพอ
541นี่ล่ะ
ล็อกรถบ่ย่าน
บ่
แต่ว่าให้ล็อกใส่ตัวใดก็พ่อ
541
เท่านั้นเนาะพ่อ
<laughs> ล็อกรถเนาะ
คันสิลอกใส่ตัวนี้ติ
แม่น
แต่ว่าพอเล่าน่ะ
เว้า
ถ้าเข้าสามตัวนี่บ่ได้กลับเลยบ่ได้ตรวจพร้อม
จ้ะ
บ่ได้ช่วย
เอาตัวเลขเบิ่งอีกบ่ นั่นน่ะบัดนี้
ใส่เพจแล้วเพจนี่
5114น่ะ
บ่เบิ่งตัวเลขบ่
กลับไปนำนะเพราะว่าบ่ได้ท้าทายคือบ่หันได้ท้าจนว่าบ่ได้กลับ
ลงแล้วมันสองคนเนาะ
นี่บ่ท้าจนบ่ได้กลับท้าจนว่าถ้าไผเอาเก็ดขึ้นไปแทนเก่านี่เอาเงินให้เจ้ามือเลยบ่ต้องไปซื้อดอก
บ่
เว้าคักบ่ มาหัน
ค่ะ
แมนแมนแมน
เว้าคักอีหลี
เก้าดับบน
เอาเขียนหลายเที่ยงก็สิตกสบู่พอไปยังไง
บนเจ็ดดับบน บ่ตกดอก
ให้อีพ่อตรวจ
เอาตรวจเบิ่งดู
บ่ตกดอกดีแล้วดีแล้ว
งามบ่
งามงามงาม
แยกให้บาดนี้
งามบ่ตัวใดมันสิออกน่ะ
541นี่นะ
ให้ล็อกตัวนี้เห็นว่าพ่อ อยากล็อกล็อกรถบ่
มันสิ ล็อกรถ541นี่ คันล็อกว่าเป็นสิไปบอก
สัญจรกับว่าย่านบ่พ่อย่านบ่สัญจรพ่อ
ไปผู้ไปเหยียบไป บ่
แต่หลายๆคนหลายๆเซียนเพิ่นย่านเด้คันว่าหวยสัญจร
บ่มียานเส้นนี่มัน
โอ้สำหรับพ่อปรีชาบ่มีย่าน
เพราะว่าเป็นลูกเทวดาอยู่แล้วล่ะ
เพิ่นซอย
นั่งรับเพิ่นก็มาหยอข้างบอกเนาะ
ขนาดนั่งรับเพิ่นยังมาเหยาะ
แม่นอยู่
บอกที่พ่อ
91 90 91 90คืองวดก่อนน่ะหยอข้างอะ17 71 17 71จังซั่น
ค่ะ
ออกมามันก็อยู่ล่างพร้อม
วัน
งวดก่อนนั้นคุยคักเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ว่า คันบ่มีเกตมาถามเงินทำเสียวิชาดอกคันบ่ออกอยู่ล่างว่าซั่น
วันนี้ให้เพิ่นมาถามเอาน้ำพ่ออีกว่า
บ่
เอา
<laughs> เพิ่นว่าเอาซ้ำนี่ก็หมอๆแล้วอย่าคุยคักหลายซั่นปู่ห้าม
เอา ค่ะปู่หามันอันนี้รถว่าจ่าจักหน่อย
ครับบ่ว่าจ๋าอีกหน่อย
อ๋อ
สูเสียมามันก็โอ้ยมันก็ อับอันตันใจอยากให้คนรวยอยากคนได้
ค่ะอยากให้
ผู้ว่าเจ้ารวยเหรอจะมาบอกเลขคน
อืม
ว่าให้เนาะ
ค่ะ
ผู้หวังดีเนาะบ่ได้รวยซั่นนะว่าข่อยบอกเป็นแนวทางเจ้าว่ามักข่อยเจ้าก็อย่ามาตามข่อยซั่นนะว่า ผู้เพิ่นมักข่อยเพิ่นก็มาตามมาเลขออกเฮ็ดโซโลนั่งซื่อเลยอยู่
ค่ะ
คักก็ล่ะ
เบิ่งโจรร้ายก็บ่ดีดิ FC
มันหลายรอบแล้ว
หลายรอบแล้วดิเด็ด
จนว่า จะโทษถามดูเลยสิเนาะเจ้านี่30 15รอบมื้อนี้สิเนาะ เจ้าเบิ่ง YouTube นี่เป็นหยังสิเนาะจ้ะ
จ้า
กดเข้ามาซุมนี้โลดสิเนาะ
จ้า
มันอยากได้สิเนาะ
โอ้หลายหลายทางอีสานใต้ก็หลายพ่อ
แม่น
ทีมงานทางสุรินทร์บุรีรัมย์พุ่นก็แม่นหมด
แม่นหมด
แม่นหมด
แต่
ทีมงาน